เรื่องเล่าสยองขวัญตอนเสียงกระซิบในป่าลึก มีเรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ หมวดต้อง เป็นนักเดินป่าผู้หลงใหลในธรรมชาติวันหนึ่งเขาตัดสินใจเดินทางไปสำรวจป่าแห่งหนึ่งที่เลื่องลือเรื่องความเฮี้ยนแม้ว่าชาวบ้านจะเตือนว่าอย่าเข้าไปเพราะเคยมีคนหายตัวไปอย่างลึกลับหลายคนแต่หมวดต้องกลับคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขู่ให้กลัว เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงนกและแมลงที่เคยได้ยินค่อยๆเงียบลงท่ามกลางความเงียบหมวดต้องเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงนั้นเหมือนดังมาจากทุกทิศทุกทางฟังไม่ชัดว่าเป็นคำพูดอะไรแต่เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังตามเขา ยิ่งเดินลึกเข้าไปเขาก็ยิ่งรู้สึกถึงความเย็นเยียบเหมือนอากาศรอบตัวลดลงอย่างกระทันหันเขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการแต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเยาะที่เย็นยะเยือกหมวดต้องหันมองรอบตัวแต่ไม่พบใคร เขาเริ่มเร่งฝีเท้ากลับทางเดิมแต่กลับพบว่าทางเดินในป่าดูเหมือนจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่พยายามเดินกลับเขาจะพบกับต้นไม้ต้นเดิมและกองหินเดิมราวกับเดินเป็นวงกลมเสียงกระซิบเริ่มชัดขึ้นและเหมือนมีเงามืดบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ในจังหวะที่หมวดต้องคิดว่าคงไม่มีทางรอดเขาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟริบหรี่จากไกลๆเขารีบวิ่งไปหาแสงนั้นด้วยความหวังว่าจะเจอทางออกแต่เมื่อเข้าใกล้เขาก็พบว่ามันเป็นเพียงตะเกียงเก่าที่วางอยู่บนพื้นไม่มีคนไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้นเสียงกระซิบเงียบหายแต่มีเสียงเดียวที่ชัดเจนดังก้องในหูของเขา แกได้เข้ามาแล้วแกจะกลับออกไปไม่ได้ คืนนั้นไม่มีใครเห็นหมวดต้องอีกเลยและตะเกียงเก่านั้นก็ยังคงปรากฏอยู่ในป่าข่าวลือกันว่าหากใครเข้าไปและเห็นตะเกียงก็จะได้ยินเสียงกระซิบเดียวกันและไม่มีวันได้ออกมาอีก